สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นกจะมาเปิดไพ่ดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ 21 พฤษภาคมถึงวันที่ 21 มิถุนายนนะ การเปิดไพ่นะคะ มีผลตั้งแต่วันที่ 16 นะคะ มีนาคมถึงวันที่ 31 นะคะ มีนาคม 2563 นี้นะ ยังจะมีเสียงคลื่นแทรกขึ้นมาอยู่หรือเปล่านะ นกจะพยายามให้มีเสียงรบกวนน้อยที่สุดนะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะ ดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีนะ เป็นการเปิดไพ่แบบโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ มันเป็นการเปิดดูพลังงานบางส่วนเนาะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงนี้ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูตัวคุณก่อนนะ ตัวคุณในช่วงนี้มีพลังงานใบแรกของคุณเป็นควีนถือดาบนะ คุณอยู่ในช่วงของการ เหมือนตัดสินใจนะคะ ที่จะ ทำอะไรเอ่ย ขอดูหน่อย เด็กถือไม้ แฮงแมน แล้วก็6ถ้วยนะ คุณอาจจะยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ที่มันมีการหยุด การพักกันไป การจบ การเลิกลากันไปนะคะ หรือว่าบางคู่ก็ห่างกันไปนะ อยากจะมีการกลับมาคืนดีกัน ขอดู ตัวตนของคนรักของคุณนะคะ เด็กถือดาบ ได้ไพ่ดาบเหมือนกันเลยนะ ตัวคุณตัวเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ ก็เป็นได้นะ ความสัมพันธ์นี้ ตัวเขานะคะ เหมือนก็อยากขอโอกาสอยู่เหมือนกันนะคะ ยังมีการส่อง เหมือนส่องคุณนั่นแหละนะ แล้วก็ เขายังอยาก ขอโอกาสจากคุณนะ แต่เขารู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ให้โอกาสเขานะคะ เขายังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะคะ มีการส่องคุณค่ะ ตัวเขาอาจจะแอบทำอะไรลับหลังคุณ แอบส่องคุณ หรือคุณอาจจะแอบทำอะไรลับหลังเขา เขาคิดอย่างนั้น แต่เขาน่าจะแอบส่องคุณนะ ขอดูหน่อยเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเป็นยังไงบ้างนะคะ หนึ่งดาบ The Sun สามไม้ เด็ก ถือเหรียญนะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ หรือว่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ หรือคุยกับใครก็ได้ค่ะ เรื่องราวความรักของคุณนะคะ อาจจะมี การตัดสินใจ ในการเริ่มต้นใหม่หรือความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนที่มีชื่อเสียงมีความดังเป็นคนที่มีคนรู้จักเยอะในความสัมพันธ์นี้นะ ความสัมพันธ์มันน่าจะเปราะบางนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการนิ่งๆกันไปในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ทำอะไรกันเลยนะคะ หรือมีคนที่นิ่งนะคะ และเย็นชากับอีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นได้นะ Wheel of Fortune นะคะ เป็นโชคชะตานะคะ ที่ทำให้คุณกับเขามาเจอกันนะคะ มี Queen ถือ King ถือถ้วยขึ้นมานะคะ ตัวเขาตัวคุณนะ สลับกันได้ มีคนที่เป็นม่ายนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ มีคนที่มีครอบครัวแล้วในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีการเสียความรู้สึกกันเกิดขึ้น มีคนที่น้อยใจนะคะ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะ คุณอาจจะ มีคิงถือเหรียญ6ไม้ 8ดาบ 9ดาบนะ มันในความสัมพันธ์มันน่าจะ อึดอัดอะนะ มันมีปัญหา มันอึดอัด หาทางออกไม่ได้ อาจจะมีความเครียดนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะ มีคนที่มีความหวังในความสัมพันธ์นี้ที่จะเดินหน้าต่อ มีคนที่มีความรักที่มั่นคง ความรู้สึกที่มั่นคงให้กับอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกุม นะ หรือชาวธาตุดินนะคะ มีคนที่มีความโดดเด่น มีเสน่ห์ friendly ในความสัมพันธ์นี้นะ แล้ว อาจจะมีคนเข้าหาเยอะก็เป็นได้นะคะ มีคนที่ มีความลังเล มีคนที่เลือกไม่ได้ นะ และอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างคิดมากเหมือนกันนะ มีคนที่อาจจะมีช้อยในความสัมพันธ์นี้นะ ต้องเลือกต้องตัดสินใจ แต่ก็ ยังเลือกไม่ได้นะ ขอดูหน่อยว่า ชาวราศีเมถุน คุณรู้สึกกับเขายังไง คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ คิงถือถ้วย ไนท์ถือไม้นะ คุณยังมีความรักให้กับเขาอยู่นะคะ ยังมีความรักที่มั่นคงให้กับเขา คุณยังอยากไปต่อกับเขา คุณยังมีการรอคอยเขาอยู่ แต่คุณมองว่า เขาอาจจะมีคนเข้าหาเยอะ มีช้อยเยอะอะไรอย่างนี้นะ ขอดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณหน่อยนะ 8ถ้วย 7ไม้นะคะ แล้วก็มี7เหรียญ 3ดาบ เขาอาจจะ เป็นฝ่ายที่เดินหันหลังจากคุณมานะคะ หรือคุณ เขาอาจจะเป็นฝ่าย เอาใหม่ คืออย่างนี้ เขาอาจจะเป็นฝ่าย เดินหันหลังจากคุณไป หรือคุณเดินจากเขามาก็เป็นได้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาพยายามแล้ว ความสัมพันธ์นี้ เขาพยายามมากแล้วนะ เขาพยายามพิจารณาแล้ว แต่เขารู้สึกเขาเจ็บปวดหัวใจ มันอาจจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ ขอดูหน่อยแล้ว คุณจะทำยังไงต่อไปนะ ชาวราศีเมถุน The Empress Knight ถือถ้วยนะ สี่เหรียญ The Star เขายังอยู่ในใจคุณน่ะนะ เขายังอยู่ในใจคุณ แล้วคุณก็ยังอยากจะมอบความรักให้กับเขาอยู่ คุณยังยึดติดกับเขา คุณยังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องราวของเขานะคะ คุณยังคิดเยอะเกี่ยวกับตัวเขาอยู่นะ คุณยังมีความหวังค่ะ ขอดูหน่อยนะว่าเขานะจะทำยังไงต่อไป คุณยังจะมอบความรักให้กับเขาแล้วเขาล่ะ 4ไม้ 7ดาบขึ้นที่เขา2ใบเลยนะคะ เขาน่าจะ เลือกครอบครัวเขาก็ได้นะ เขาน่าจะเลือกครอบครัวเขา ถ้าสำหรับในกรณีที่เขามีครอบครัวแล้วนะ ถ้าเขายังไม่มีครอบครัว เขาก็เลือกสิ่งที่มั่นคงกับเขามากที่สุดอะนะคะ ก็คือ เขามองว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้ มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ 5เหรียญแล้วก็7ดาบอะ เหมือนมันต้องหลบต้องซ่อนต้องแอบที่จะต้องแบบ คบหากันนะคะ เขาอาจจะหันหลังให้กับเราอะ สุดท้ายเขาจะหันหลังให้กับเรานะ สิ่งที่เขาจะทำ ขอดูหน่อยว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาค่ะ ขอดูแนวโน้มหน่อยนะ 1ถ้วย 10ดาบ มี High Priestess 2ดาบ โอเค มีความรักให้กันอยู่นะคะ มีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ยังไงมันก็ต้องจบนะ คือ อาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะที่รักอีกฝ่ายหนึ่งมากๆ แบบว่าแบบจริงใจอะค่ะ แต่ยังไงมันก็ต้องจบนะคะ เพราะความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็น มันเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้นะ The High Priestess ขึ้นมานะคะ เป็นความสัมพันธ์ลับๆที่รู้กันอยู่สองคนยังไงก็มีการเจ็บการจบ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ อีกฝ่ายหนึ่งน่าจะต้องเลือกต้องตัดสินใจ แต่ซึ่งเขาตัดสินใจไม่ได้นะมันก็จะมีการจบกันนะคะ ขอดูหนึ่งถ้วยคืออะไรนะคะ ขอขยายอีกใบหนึ่งนะ ก็คือคนที่มีความรักให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอะนะ ก็คงจะไม่รอแล้วอะ เพราะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอย่างที่บอกคือมันเปิดเผยไม่ได้ นะ ก็คงจะ แบบว่าไม่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นตัวคุณนะคะ ตัวคุณนะ ชาวราศีเมถุน นะคะ หรือตัวเขาก็ได้นะคะ คือแบบ ไม่เอาละยังไงก็จบ เลือกที่จะจบนะ อาจจะมีการตัดสินใจนะคะ หรือว่าตัดสินใจแล้วจบกันไปแล้ว แต่ก็ยังมีการส่องกันอยู่นะคะ นี่ก็เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนนะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบเนาะ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ